เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอย่าไป system lock ไอ้ไอ้เอ้ย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องใน CS:GO ครับโอ้โหผมนี่ไม่ได้เอาโชคมาติดตัวเลยครับวันนี้ผมเอามาแต่ตัวกับใจและเงินที่เสียไป นะครับซึ่งก็ใครๆก็รู้นะครับว่าการเปิดกล่องใน CS:GO เนี่ยแม่งเสียอย่างเดียวนะฮะไม่ค่อยได้กันนะถึงได้ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับดอกหนึ่งก็แปดสิบบาทแล้วกุญแจนะครับซึ่งผมมีแค่ห้าดอกนั่นเองนะครับเดี๋ยวใครที่สนใจแบบว่าอยากให้ผมเปิดบ่อยๆก็ลองบริจาคกันได้นะครับผมจะทิ้งทิ้งลิงก์ True Money ไว้ด้านตรง description นั่นเองนะครับแล้วก็ Steam Trade นะครับใครที่อยากส่งกล่องหรือกุญแจโดยตรงเลยนะก็กดลิงก์ Trade มาได้นะครับแล้วก็ใส่กล่องกล่องวางมานั่นเองนะครับใครที่แบบอยากให้มาเปิดอันนี้นะฮะก็ลอง donate หรือว่าส่งมาก็ได้นะเพราะโดยส่วนตัวเงินเดือนก็ไม่ค่อยมีนะฮะทำงานก็ยังไม่ได้ยังไม่ถึงสิบแปดนะฮะก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วย Chroma Case กันก่อนนะครับซึ่งวิธีการนะครับผมต้องเอานิ้วไปจิ้มจอก่อนครับแล้วก็เอาเนี่ยกดค้างไว้นะครับมา กดค้างครับแล้วก็เราต้องต้องต้องใช้คำว่าต้องต้องตัว Y ครับเพราะมันใกล้ Z ดีครับทีนี้ครับสาม สอง หนึ่ง เฮ้ยสีชมพูไม่ผ่านแล้วโอ้โห มึงไปเลยครับ ไอสัตว์เอ้ย เอาเอาเอาก๊อกตะกากมาให้ครับโอ้ ไปแล้วครับแปดสิบบาทผมนะครับต่อไปก็ Huntsman นะฮะ มาเราเอา Huntsman ต่อไปนะครับต่อไปเราต้องใช้ step นิดนึงครับเราต้องรูปรูปล้อมรอบครับเป็นธรรมเนียมครับ ในเมื่อเรากล่องเราน้อยครับเราต้องทำธรรมเนียมเยอะๆหน่อยครับสิ่งที่ผมจะได้อยากได้สีเหลืองครับอะไรใกล้ R ไอ้ใกล้ใกล้ Y วะ W X Y โอ้โหไม่ Y อะผมไม่เอาแล้วผมเอาตัว U ครับมาเราต้องวาด U แล้วก็ปล่อยครับเอ้ยสีชมพูไอ้มันตอนต้นเลยโอ้เฮ้ยโอ้ fuck you fuck you โอ้ โอ้ยได้ StatTrak Tec-nine ไอสัตว์มานะฮะโอ้ย ปวดหัวแปดสิบบาทกู นะฮะต่อไป Chroma Case ครับ เราต้องใช้ตัว E ครับรอบนี้เพราะมันเหมือนคล้าย C นั่นเองนะครับเป็น Chroma Case สุดท้ายของผมแล้วด้วย นะครับมา ต่อไปครับรูปรูปครับรูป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 จอด้วยนะโมนะโมนะโมเอา E เอา E ด้านหน้าแล้วกัน E E อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยสีแดงไอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอย่าไป system lock ไอ้ควายเอ้ยโอ้ย เมื่อกี้สีชมพูมันอยู่ข้างๆมึงเออ Operation Phoenix Special Case นะครับ มารอบนี้ต่อตัว E ครับรูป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  โอ้ยขอให้ได้อาซิมอฟอาซิผิดสีชมพูมันผ่านไปอีกแล้วแล้วก็ กูได้เนเกฟมา โอ้โห โอ้ยแต่ลายก็โอเคนะรอบนี้นะฮะ ต่อไปดอกสุดท้ายครับฮันแมนผมนะครับเป็นตัวนะครับ ผมนี่เสียแน่นอนครับ มารูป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  ผมต้องไม่ดูครับไม่ดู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  ไม่ดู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  เฮ้ยเสียงกิ๊กเสียงกิ๊กเสียงกิ๊ก พี เก้าสิบ โมดิลครับ ผมมีปืนที่แพงกว่าไอ้กระบอกนี้อยู่แล้ว ชีวิตนะครับ เนี่ยครับนี่ครับห้ากล่องนะครับ ทั้งหมด สี่ร้อย บาทนะฮะ ไม่ไม่รวมกับค่ากล่องแล้วนะครับ มาเราดูออครับ เรามาดูของราคาแต่ละแต่ละอย่างครับ ดูครับ พี เก้าสิบ โมดิลนะครับ เรามาดู Sell on Market นะครับ เรามาดูตลาด เรามาดูตลาด Steam กันก่อนครับ ซึ่ง มาเรามาดูราคากันก่อนครับ สี่ บาทครับ แปดสิบ บาทกูเหลือ สี่ บาทไปเลย นะครับ ต่อไปไอ้นี่ครับ Sell on Market นะฮะ Sell on Market อันนี้สี่จากดูครับ ก็เหลือ สี่ บาทเหมือนกันครับ โอ้โห วันนี้ไม่เป็นไรวะ โอ้โห Sell on Market ไหนดูซิ Sell on Market Sell on Market สาม บาทครับ โอ้ อุบาทมากครับ อุบาทจริงๆฮะ อุบาทแบบปวดหัว StatTrak ฮะ ยี่สิบสาม บาท เอ้ย โอเค แต่ว่า แปดสิบ บาทกูไม่คุ้มเลยครับ มาต่อไปก็ Sell on Market ดูราคาอันนี้ครับ ราคาอันนี้ สาม บาทเหมือนกันครับ อันนี้เป็นอะไร Field Test Well Worn โอ้ยเดี๋ยว Well Worn งั้นลายว่าต้องชะลอดิ โอ้โห นั่นไง จังๆเลยครับ โอ้ย มาเราเราก็ใส่ใส่ไปแล้วกัน ผมไม่มี skin ปืนพอดีมา replace replace เอ็ม สองสี่เก้า อ่ะ อันนี้ Negev เราใช้ Negev replace ผมใช้ Negev อยู่แล้ว นี่ครับ ปกติผมใช้ Blind Spot ครับ กลายเป็น module module model ธรรมดานะฮะ โอ้โห เออ อาวุธ blue laminate นะครับ มี จี จี ด้วยครับ แต่อันนี้นี่แม่ง บี จี เลยครับ สี่ร้อย บาทนะครับ โอ้ สุดยอดครับ ใครที่สนใจจะบริจาคก็ยินดีครับ แล้วก็ ตรงบริจาคเดี๋ยวผมจะพูดชื่อว่าใครบริจาคแบบเป็น top donation แล้วก็อาจจะอ่ะผมจะใส่ชื่อไว้ด้านล่างตรง description นะฮะสำหรับคนที่บริจาคเรียงๆกันมา นั่นเองนะครับ รวมถึงที่ชื่อที่อยากให้เรียกหรือว่าจะแบบเอาเป็นเอาเป็นลิงก์ YouTube อันนี้ก็ได้ นะครับ ก็ ก็แต่นะครับตามสมัครใจนะฮะในการบริจาคนะเดี๋ยว พี เก้าสิบ กูอยู่ไหนวะ พี เก้าสิบ พี เก้าสิบ ที่กูใส่อยู่ไอ้อะไร buy spot ใช่ไหม พี เก้าสิบ buy spot อยู่ไหนวะ เออเนี่ย ไหนดูดิ ถ้า sell on market มาได้เท่าไหร่วะตอนนี้ นะ ผมปวดหัวเลยนะเนี่ยยี่สิบบาทครับ โอ้ย แปดสิบนะครับ เหลือแม่งไม่ถึงร้อยครับ โอ้โห ชีวิตครับ นะครับ ตอนนี้ก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ โอ้โห อยากตาย เออ